สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ มาพูดถึง วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผล เหตุผลของคนตอแหล ตอแหลยังไงรู้ไหม ตอแหล เขาด่ายายด่าครอบครัว ด่าน้าต่ายด่า เอ่อ ด่าแม้กระทั่งเด็ก แต่เขา เขามีการศึกษา เขามีการศึกษา เขาแปลเป็น เขาวิพากษ์วิจารณ์ พอ พอเราวิพากษ์วิจารณ์เขากลับ เขาก็รับไม่ได้ เออ อย่างเช่น อย่างเช่นน้าต่ายวิพากษ์วิจารณ์เขา บอกว่าเขาไปฉี่ใส่ ตู้โทรศัพท์ เขาไปฉี่ใส่ตู้โทรศัพท์นะ โดนใบสั่งใบปรับมา ไม่รู้ว่าเขาไปฉี่หรือว่าเขาไปทำอนาจารภายในตู้โทรศัพท์นั้น เราก็ไม่รู้ เออ เราก็ไม่รู้ เขาบอกว่าฉี่ก็ฉี่ แต่บางทีเนื้อในมันอาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้ เขาอาจจะไปทำอนาจารภายในตู้โทรศัพท์หรือเปล่า เพื่อ เพื่อสำเร็จความใคร่ของเขา เพราะว่าดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปของเขา มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสื่อไปในทิศทางเดียวกันหมด ดูเขาทวงของ ทั้งๆที่เอาจริงๆนะ ไม่มีใครเรียกร้องสิ่งของนั้นจากเขาเลย ดูเขาทวงของเหมือนเด็กอ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนเขาเป็นเด็กอ่ะ เออ ไปซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อมาแกะแล้ว คุณสามารถเอาไปคืนได้เหรอ เขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้ ให้คุณไปซื้อ คุณอยากได้อันนี้ อันนี้ นี่ คุณก็ซื้อ เนี่ยแหละน้าต่ายถึงบอกว่านิสัยเขาเหมือนเด็ก เขาอยากด่าใคร เขาอยากจะด่าใคร เขาก็ด่า แล้วผลสุดท้ายเขาบอกว่า เขาไม่ได้ด่า เขาแค่วิพากษ์วิจารณ์ อันนี้น้าต่ายก็วิพากษ์วิจารณ์สมเหตุสมผลนะ สมเหตุสมผล เหมือนที่เขาบอกว่าเขาสั่งนู่นนี่นั่นจากช่องนู้นช่องนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง แต่คุณอย่าลืมช่องพวกนั้นไม่ได้ไม่ได้ต้องการการสนับสนุนมากมาย เขาโตแล้วเขามีเงินแล้ว ไอ้ช่องเล็กๆเนี่ย ที่เขาขายของคุณไม่เคยคุณไม่เขาเรียกว่าไม่สนับสนุนเลยอ่ะถ้าคุณเลือกเลือกที่จะสนับสนุนนะ แต่คุณเลือกที่จะสนับสนุนช่องที่เป็นผู้ชายหน้าตาดี เข้าใจใช่ไหมอันนี้ คุณเลือก คุณเลือกที่จะสนับสนุนช่องที่เป็นช่องผู้ชายหน้าตาดีคุณชอบ และมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยมันตอแหล มันตอ เอา มันใช้คำว่าตอแหล เพื่อที่จะสนับสนุนช่องนู้นช่องนี้ เพราะว่าคุณชอบ คุณชอบผู้ชายพวกนั้น และไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำนะ ที่คุณไปฉี่ใส่ตู้โทรศัพท์ หรือว่าคุณไป เยี่ยวหน้าบ้าน เยี่ยวใน สนามหน้าบ้าน เพราะคุณก็โตมากแล้ว คุณก็โตมากแล้ว วุฒิภาวะของคุณก็สูง การศึกษาคุณก็มี มัน มันบ่งบอกถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สันดานของคุณเนี่ย สันดาน สันดานของคุณชอบ เยี่ยวตรงนู้นตรงนี้ มัน เนี่ยแหละเขาเรียกว่าสันดาน สันดานที่แก้ไม่ได้เลยอ่ะ จากตัวคุณเนี่ย และนี่ก็เหมือนกัน คุณทำตัวเป็นกระดาษทราย ไปขัดคนนู้น ไปตัดสินคนนี้ว่า เออ คนนี้พูดผิด คนนี้พูดไม่ผิด คนนั้นพูดผิด คุณไปแก้ให้ คุณไปพูด เออ อย่างนั้นถูกต้อง คุณเอาอะไรมาวัดว่าคุณพูดถูก คุณเอาอะไรมาวัดล่ะ ว่าคุณพูดถูก ทำถูก ถ้าคุณทำถูกนะ คุณไม่มายุ่งวุ่นวายกับเรื่องแบบนี้หรอก อันนี้มันผิดตั้งแต่คุณ คุณมาด่า คนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนี้ เพื่อสำเร็จความใคร่ในจิตใจ ที่เก็บกดของคุณมานาน ไม่มีใครรักคุณ แม้แต่ครอบครัวของคุณ คุณเก็บกด คุณเก็บกดในใจของคุณมากี่ปี คุณแค่ด่า คุณแค่ด่าพวกเขาเพื่อสำเร็จ ความใคร่ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บกดภายในใจของคุณ คุณไม่ได้มองเห็นใครดีเลย แม้แต่สายข่าวของคุณ คุณยังฆ่าได้ คุณไม่เคยนึกถึงพวกเขาเลย คุณไม่เคยนึกถึงพวกเขาที่คอยหาข่าวให้คุณ เขาต้องไปหาข่าวมายากเย็นขนาดไหน เพื่อที่จะให้คุณเป็นนางเอก เพื่อที่จะให้คุณได้เป็นที่หนึ่ง แต่คุณคงบอกว่า ฉันไม่ได้ต้องการ ฉันไม่ได้ใช้พวกเขาไปหาข่าว เพราะคุณใช้หมดแล้วไง อืม เนี่ยแหละ ตัวคุณน่ะมันตอแหล คุณตัดสิน คุณพยายามตัดสินว่า คนนั้นพูดถูก คนนี้พูดไม่ถูก คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใคร คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครเลย เพราะว่าตัวคุณก็เสือก เสือกเข้ามาใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เสือกเข้ามาใน เรื่องราวแบบนี้ ถ้าคุณมีการศึกษา มีชาติตระกูลที่ดี คุณจะไม่เสือกเข้ามาเลย คุณจะไม่เสือกเข้ามาเลยในเรื่องแบบนี้ แต่อันเนี้ย น้าต่ายว่าคุณโง่ คุณโง่ แล้วก็ คุณไม่มีการศึกษา คุณไม่มีการศึกษาในเรื่องแบบนี้ คุณแค่เข้ามาเพื่อสำเร็จความใคร่ในจิตใจของคุณ คุณเก็บกดมานาน คุณแค่ได้ปลดปล่อย คุณไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครว่าคนนู้นดี คนนู้นไม่ดี และการด่าของคุณมันก็แค่ ตอแหลเอาใจทุกคน คุณตอแหล มัน มัน มันบ่งบอกถึง สันดานของคุณน่ะ มันบ่งบอกถึงสันดานของคุณว่า คุณเกิดมายังไง รากฐานชีวิตของคุณมาที่สร้างมามันเป็นยังไง ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าตั้งแต่คุณรู้จักกับ ลูกสาวนอกไส้ของคุณน่ะ คุณจะดูไม่ออกว่าเขาสนับสนุนให้คุณด่าแม่ของตัวเองอ่ะ นั่นแหละมันคือ สันดาน สันดานของคุณ ยุให้เขาด่ากัน แล้ว แล้วคุณมา มา มา มาเปลี่ยนคำว่าอะไรนะ วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ มันคือสันดาน มัน มันติดมากับตัวคุณน่ะ แล้ว แล้วทุกวันนี้นะ สมองคุณน่ะไปหมดแล้ว ไปเที่ยวไปตัดสินคนโน้นคนนี้ ว่าคนนั้นทำถูก คนนี้พูดไม่ถูก คนนี้พูด ฉันต้อง ฉันเนี่ยเป็นคนพูดถูก <laughs> เอาจริงๆนะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครหรอก เพราะว่าคุณก็เหี้ยเหมือนกัน